สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาตรวจการบ้านภาษาไทยป.2 เช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นคิวของแบบฝึกหัดที่2นะคะ เรื่องใจหายกับเรื่องดอกสร้อยแสนงามนะคะ เปิดหนังสือมาที่หน้า10เลยค่ะ ข้อที่1ใหญ่นะคะเขาบอกว่าให้เขียนวงกลมล้อมรอบข้อความที่เป็นคำตอบจากเรื่องใจหายนะคะ ค่อยภาพมานะคะ แล้วก็ถามว่าข้อที่1ค่ะ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างมาประชุมที่ไหนที่ลานวัดนะคะ รูปไหนเป็นรูปลานวัดนะคะ ขอไข่นะลูกนะ ข้อที่2ค่ะทำไมลุงกำนันจึงเชิญเจ้าของช้างมาประชุม เพราะว่ามันมีดินถล่มใช่ไหมคะขอไก่นะ ข้อที่3ค่ะลุงกำนันต้องการให้เจ้าของช้างทำอะไร ก็อยากให้ไปช่วยลากซุงนะคะ ข้อขอควายนะลูกนะ หน้าต่อมาเลยค่ะ ข้อที่4ค่ะ ใบโบกและใบบัวต้องไปอยู่ที่ไหนนะคะเพราะพ่อจะไม่อยู่นะคะ ไม่มีคนดูแลก็ต้องไปอยู่ที่ปางช้างนะคะ ข้อที่5ค่ะ เด็กๆและเพื่อนช้างทำอะไรที่ริมตลิ่งนะคะ คือเล่นฟุตบอลนะคะ มาที่ข้อ2เลยค่ะคำอ่านที่กำหนดให้แล้วเขียน อ่านคำที่กำหนดให้แล้วเขียนเติมคำให้เต็มคำนะคะ ก็ไม่ยากเนาะมีคำว่ากำนัน บริเวณ ปลอดภัย ร่วนซุย แล้วก็มะรืนนะคะอันนี้ก็ใส่ว่า มะรืนนะคะมอม้ากับรอเรือคำนี้ล่ะคะ บริเวณ อันนี้รอเรือ เขียนให้สวยๆนะคะ อันนี้กำนันนะคะ อันนี้ปลอดภัย ลอลิง ดอเด็ก พอสำเภานะคะ อันนี้ล่ะคะคำสุดท้ายก็คือร่วนซุยนั่นเองนะคะ หน้าต่อมาเลยค่ะ หน้าที่12ค่ะ เขาให้คำมาแล้วก็รูปภาพมานะคะ บอกว่าเลือกคำตอบจากคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มีคำว่าเล่นฟุตบอล เพื่อนเด็ก ริมตลิ่ง สนุกสนาน เพื่อนช้าง ใจหาย แล้วก็มีความสุขนะคะ ข้อที่1เลยค่ะ ในภาพมีใครบ้าง ก็มีเพื่อนเด็กแล้วก็เพื่อนช้างนะคะ ทั้งช้างและคนกำลังทำอะไรที่ไหนนะคะกำลังเล่นฟุตบอลอยู่ที่ริมตลิ่งนะคะ ข้อที่3ค่ะ ทั้งหมดเล่นฟุตบอลกันอย่างไรนะคะ กันอย่างสนุกสนานแล้วก็มีความสุขนะคะ เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม ตามเนื้อเรื่องแสดงว่าภูผาและเพื่อนมีความรู้สึกใจหายนะคะ มาที่ข้อ4ใหญ่เลยค่ะ เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านเขาให้คำอ่านมาแล้วก็ให้เขียนคำที่ถูกต้องนะคะ อันนี้คือบ่อทราย ทรายก็เป็นทอทหารรอเรือควบกันนะคะ เป็นคำควบไม่แท้นะลูกนะ อธิบาย อันนี้นะคะ ดินถล่ม อันนี้คือพยักหน้านะคะ อันนี้คือริมตลิ่งนะคะ ก็ไม่มีคำยากนะลูกเนาะ มาที่ข้อ4นะคะ ขอโทษค่ะ ข้อ 5 ใหญ่นะคะ หน้าที่ 14 ค่ะ เติมคำที่ประสมด้วยสระเอียในกลีบดอกไม้ถูกต้องนะคะ ก็เลือกมานะคะคำที่เป็นสระเอียนะคะ อย่างเช่นคำว่าเปีย คำว่าเสียคำว่าเพลียคำว่าเลี้ยง คำว่าเกียคำว่าเคียก็ได้หนูเห็นไหมข้างล่างเนี่ยถ้านึกคำไม่ออกนะคะคำว่าเกียคำว่าเปรี้ยนะคะ คำว่าเรียนอย่างเงี้ยนะคะ ใส่มาเถอะนะลูกนะให้มีความหมายเป็นใช้ได้นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ เลือกคำที่เหมาะสมเติมลงในช่องว่างและฝึกอ่านนะคะ คนอ่อนเพลียเพราะเสียเหงื่อนะคะ สุนัขเลียแผลเพราะบาดเจ็บนะคะ ไก่ ฝูงไก่ชอบคุ้ยเขี่ยนะคะ รถเข้าเกียร์ออกแล่นปรือ งัวเงียเพิ่งตื่นหรือ เสียงร้องฮือ หนูเปียเอง ข้อที่ 4 ค่ะน้าบอกไม่ให้สวมเสื้อตึงเปรี้ย และสวมเกียะเดินเสียงดังนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ไม่ทันก็กดหยุดไว้นะคะ จะได้ดูทันนะลูกนะ มาที่หน้า 15 นะคะ ข้อ 7 ใหญ่ค่ะ อ่านคำที่กำหนดให้และนำไปเติมในช่องว่างนะคะ อันนี้เป็นจากเรื่องวรรณคดีลำนำเรื่องดอกสร้อยแสนงามแล้วนะลูกนะเขาให้คำว่าเหยื่อ เผื่อแผ่คำว่าเพื่อนคำว่าพวกพ้องแล้วก็น้ำใจนะคะ จากบทกาดำที่เราอ่านกันนั่นแหละนะคะ กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มลุมล้อม พร้อมพรัก น่ารัก น้ำใจกระไรหนา การเผื่อแผ่แหน่พ่อดูจงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ้ยนะคะ ก็น่าจะถูกกันทุกคนนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดหนังสือตอบได้นะคะ หน้าที่ 16 ค่ะ โยงคำนะคะ ให้โยงคำกับความหมาย แล้วก็ฝึกอ่านเช่นเคยนะคะ เหยื่อก็คืออาหารที่หามาได้ แชเชือนก็คือชักช้า ทะเลถลายนะคะ อันนี้อ่านว่าทะเลถลายนะคะคำนี้นะคะ กลุ่มก็คือรุมกันเข้าไปนะคะ พร้อมพรักก็คือรวมอยู่พร้อมหน้าการอารีก็คือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ข้อที่ 9 ใหญ่ค่ะ โยงเส้นจับคู่ให้ตรงกับ ตัวสะกดแม่กง แม่กล แม่กลม แม่กก แม่กด แล้วก็แม่กบครูจะแยกสีให้แล้วกันนะคะ เป็นคู่ๆนะคะ จะได้ดูง่ายขึ้น แม่กงนะคะ ก็คือวิ่งแข่งอีกคำหนึ่งก็คือหางช้างนะคะ สะกดด้วยงองูนะคะ ต่อไปแม่กลค่ะ สะกดด้วยนอนหนูนะคะ เพื่อนเล่นกับ ดินร่วนนะคะ ก็สะกดด้วยนอนหนู อันนี้ตรงมาตราทั้งสองคำเลยนะคะ แม่กลมค่ะ สะกดด้วยมอม้าคือชุมนุมกับ มูมมามนะคะ นะต่อมาค่ะ แม่กกก็คือเด็กเล็กกับลูกรักนะคะ แม่กดล่ะคะลูกก็คือ มิดชิดกับมดกัดเนาะแม่กบก็คือผึบผับกับซุบซิบนะคะไม่ยากนะ ทีนี้ข้อ10ใหญ่ค่ะเขาบอกว่าเรียงคำให้เป็นประโยคตามเรื่องนะคะให้คำว่าฝนตกฝนตัวอยู่ตรงกลางตกหนักก็เป็นฝนตกหนักให้คำว่าตกฝนหนักมานะคะ ข้อที่2ค่ะถนนล้มต้นไม้ขวางก็คือต้นไม้ล้มขวางถนนนะคะ ข้อที่3ค่ะเด็กๆขุดบ่อทรายให้ลูกช้างนะคะ หน้าต่อมาเลยค่ะอันนี้นะคะคือลูกช้างเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งนะคะ ข้อที่11สุดท้ายแล้วสำหรับบทนี้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วก็ฝึกอ่านเราเช่นเคยเราจะฝึกอ่านก่อนแล้วเราค่อยคัดเนาะ มาเลยค่ะ ฝนตกฟ้าผ่าเปรี้ยงวิ่งตัวเอียงหลบน้ำฝน หนูจ๋าอย่าซุกซนเล่นน้ำฝนจะเป็นหวัดนะคะหนูก็เขียนมาตามเขานี่แหละนะคะเขียนให้อ่านออกนะลูกนะถ้าสวยได้ด้วยก็ยิ่งดีค่ะ มาหน้าสุดท้ายจริงๆแล้วท่อนสุดท้าย เป็นหวัดจามฟุตฟิตอย่าหงุดหงิด รีบกำจัด เห็นยาอย่าป้องปัดคุณหมอนัดอย่างงอแงนะคะเช่นเคยนะคะก็ คัดมาสวยๆช้าๆนะคะ โอเคจบแล้วบทนี้เจอกันใหม่ในบทต่อไปค่ะ